การสร้าง connection เป็นสิ่งสำคัญในการทำงานแหมก็รู้แหละ แต่แค่คิดว่าต้อง make conversation กับคนนั้นคนนี้ก็กังวลแหละ จะคุยอะไรดี คุยเรื่องนี้ได้ไหม ไม่รู้จะเริ่มยังไง เป็นไหมคะ เพราะคะน้าเป็น <laughs> เลยเข้าใจอย่างสุดซึ้งเลยค่ะทุกคน วันนี้เลยเอาประโยคเริ่มสนทนาให้ลื่นไหล น่าประทับใจ ไว้ใช้ connect กับใครก็ได้อย่างมั่นใจมาฝากกันค่ะ เป็นหนึ่งในบทเรียนที่เราสอนอยู่ในคอร์ส Better Business Speaking อัปเกรดภาษาให้โปรขึ้นสำหรับการทำงาน ไปดูกันเลยค่ะ In this video lesson, let's learn about how to professionally start a conversation. โอ้โห หลาย ๆ คนนี่มันเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตมาก ๆ เลยนะคะสำหรับคะน้าเนี่ยคนหนึ่งและ มันจะคุยเรื่องอะไรดี มันจะคุยยังไงดี มันพูดเรื่องนี้ดีไหมอย่างเงี้ยนะคะ มันจะเหมาะสมไหม คือในที่ทำงานหรือใน business setting เนี่ย แน่นอนมันอาจจะแตกต่างกับการ chit chat ทั่วไปเนาะ ซึ่งถ้า chit chat ทั่วไปเราอาจจะไม่ต้องคิดเยอะขนาดนี้เนาะ แต่การพูดคุยที่ดี a great conversation usually leads to a valuable relationship and connections at work นะคะ การที่เรามีการพูดคุยสนทนาที่ดีเนี่ย โอ้โห ปฏิเสธไม่ได้เลยว่ามีผลกับ connection ที่เราจะได้มา หรือว่าความสัมพันธ์ทางธุรกิจที่บางทีมันก็ไม่ใช่แค่สำคัญแต่จำเป็นเลยนะคะ เพราะฉะนั้น that's why let's learn all about it today in this lesson นะคะ Starting with what's called small talk นะคะ Talk การพูดคุย small เล็กเหรอ คุยเล็กๆ คืออะไร คุยเล็กๆนะคะ จริงๆเนี่ยมันก็เป็นคำถ้าทุกคนแบบได้ดูสื่อของต่างประเทศบ่อยๆ หรือได้อ่านบทความเกี่ยวกับการ communication ต่างๆเนี่ย ก็อาจจะเคยได้ยินได้เห็นคำนี้มาบ้างนะคะ ซึ่งฝรั่งเขาจะใช้บ่อยเลยค่ะ จริงๆมันเป็นการพูดคุยในเรื่องที่ not so important นะคะ Conversation about things that are not important, not too important, often between people who do not know each other very well นะคะ อันนี้เป็น definition จาก Cambridge Dictionary นะคะ ก็คือมันเป็นการพูดคุยในเรื่องจิปาถะทั่วไปอ่ะ แบบเหมือนคุยแบบนิดๆหน่อยๆ breaking the ice นะคะ connecting with someone in order to lead to something more important later นะคะ มันเป็นการทัก มันเป็นการพูดคุย ซึ่งเราอ่ะมักจะไม่ได้คุยแบบโหเป็นงานจริงจังเนาะ หรือคุยแบบ deep talk มากขนาดนั้น เป็นการพูดคุยที่จะเออทำให้เราเนี่ยเหมือนกับ connect กับคนได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะคะ ซึ่งมันจะมีสถานการณ์ที่ไม่ได้แค่ดีนะถ้ามีแต่จำเป็นเลยด้วยซ้ำนะคะจำเป็นที่จะต้องพูดคุยสนทนา small talk ได้เป็นทักษะที่หลายๆคนก็ติดเหมือนกันเนาะเพราะฉะนั้นมันไม่รู้จะคุยยังไงจะถามอะไรยังไงวันนี้ค่ะเรามีมาให้แล้วนะคะสำหรับหลายๆคนที่ติดปัญหาเรื่องนี้คะน้ารวม Conversation starters นี่นะคะเป็นอะไรที่ช่วยคะน้าได้มากๆเลย คือถ้าสมมุติว่าเราสามารถที่จะเปิดการสนทนาได้เรารู้ว่าจะเริ่มสนทนาได้ยังไง แล้วก็ทุกคนสามารถเลือกใช้ตามสถานการณ์ที่เหมาะกับแต่ละที่ได้เลยนะคะ เราสามารถใช้กับคนที่เราไม่รู้จักมาก่อนเลยก็ได้ complete strangers หรือคนที่เออพอพอเคยเห็นกัน หรือพอรู้ว่าคนนี้คือใครแต่อาจจะไม่ได้เคยคุยกันก็ได้เหมือนกัน ซึ่งตัวอย่างของเออคะน้าจะให้เป็นคอนเซปต์เนาะแล้วก็มีเป็นตัวอย่างด้วยว่าถ้าเกิดอยู่ในสถานการณ์โดยเฉพาะสถานการณ์ที่เป็น networking event เอ่อ conference หรือว่าที่ทำงานอะไรเงี้ยเราจะสามารถที่จะถามออกมาในรูปแบบไหนได้บ้าง Are you ready? Let's start. อ่ะ มาดูกันเลยค่ะ First thing, first conversation starter นะคะ is to ask for information นะคะก็คือการถามข้อมูลเออคือบางทีก็อยากรู้ แต่ก็เป็นการตัวชวนคุยด้วย <laughs> นอกจากอยากรู้แล้วก็เป็นตัวชวนคุยที่ดี It's a natural way to build rapport นะคะคือมันเป็นวิธีการที่ดีในการเข้า connect กับคนเหมือนกัน แล้วก็เออเหมือนมีจุดประเด็นให้คุยที่เกี่ยวกับเรื่องนั้นอาจจะถามเกี่ยวกับเรื่องที่ถ้าเราไปงาน conference หรืองานอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราก็อาจจะถามเกี่ยวกับอีเวนต์นั้นๆ หรืออาจจะถามเกี่ยวกับอะไรบางอย่างในงานนั้นก็ได้เหมือนกัน แล้วมันกันหน้าแตกด้วย <laughs> สำหรับคะน้าเนี่ยมันกันแบบว่า ถ้าเกิดไม่ได้คุยกันต่อมันก็เป็นการแบบอ๋อฉันก็คืออยากรู้ก็เลยแบบขออนุญาตถามอะไรประมาณนี้ For example, Do you know if the regional director will speak after the opening session? อ่าดูมีความสนใจเกี่ยวกับงานนะ สมมติไปงาน อันนี้เป็น scenario เหมือนกับ let's say you're attending an event and you're asking someone about the conference นะคะก็ประมาณนี้ก็ได้เออรู้ไหมคะว่าเดี๋ยวเดี๋ยว regional director เขาจะขึ้นพูดหลังจากนี้ไหมอ๋อรู้ไหมคะว่าอันนี้ถ้าห้องนี้ต้องไปที่ไหน หรือแบบเอ๊ะอย่างอันนี้ตัวตารางเป็นยังไงพอจะทราบไหมคะ something like that. Yeah, it's a natural way and it's also quite not not harmful. It's also really easy to start นะคะมันเริ่มได้ง่าย Another way that you can do is to give a compliment. คนชอบให้ชมอยู่แล้วนะ เพราะฉะนั้นก็เราก็สามารถที่จะชื่นชมกันได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะชื่นชมในงานนะคะ ถ้าเราเห็นเขาทำงาน หรืออาจจะเป็นการชื่นชมอะไรที่เห็นสังเกตได้ง่ายก็ได้นะคะ คนส่วนใหญ่ชอบให้ชมอยู่แล้ว มันทำให้คนรู้สึกดีนะคะ เพราะฉะนั้นอะไรที่บวกแบบนี้เราก็สามารถที่จะทำได้เลยนะคะ สังเกตอะไรก็พูดได้ที่เห็นชัดนะคะ หรืออาจจะเป็นอะไรที่เป็นเกี่ยวกับงานของเขาก็ได้ I really like your hair. The cut suits you. อ่า อย่างนี้ก็อาจจะทั่วไปเนาะ อาจจะเป็นแบบคนในที่ทำงานหรืออะไรก็ได้ I really like your hair นะคะ หรือ what a beautiful dress. อ่า what a beautiful dress. โอ้ ชุดสวยจังเลยค่ะอ่า or if they just uh, he or she just gave a, a presentation at the conference, at the event, you might say, "You did exceedingly well during your presentation. You're such a charismatic speaker." อ่าประมาณนี้ก็ได้ Wow, that's amazing. หรือแบบ Wow, what a great presentation. ก็ว่ากันไปนะ ตอนที่คะน้ามีโอกาสได้ทำงานที่มีโอกาสได้ไปร่วมงานกับที่ ยู เอ็น เอส แคป นะก็มีแบบเนี้ยมีคนที่แบบว่าเขาเข้ามาเพราะคะน้าไปในฐานะของ moderator เนาะแล้วก็มีคนเข้ามาทัก แล้วก็ในลักษณะเนี้ยแล้วมันก็ไปต่อได้เป็น connection ที่โอ้โหเป็น connection ที่แบบล้ำค่ามากๆนะคะจากการที่เขาเข้ามาชื่นชมเราแล้วเราก็เข้าไปชื่นชมเขาแบบนี้คือ wow that's really nice what you're doing for the community อะไรก็ว่ากันไป แล้วเขาก็ตอบกลับมา wow I really like your presentation อะไรก็ว่ากันไป แบบนี้นะคะ คือการที่เราฝึกที่จะสังเกตในเรื่องดีๆของคนอื่น แล้วก็ดึงออกมาพูดเนี่ยยังไงก็ดีอยู่แล้วนะคะ Number three is to comment on something positive. อืมทำไมถึงต้องเป็น something positive ทำไมต้องคอมเมนต์เรื่องดีๆ จริงๆ ได้หมดนะคะ นึกอะไรออกมันเห็นอะไรมันก็ดึงขึ้นมาพูดได้เนาะแต่ว่าถ้าเกิดเราพูดเรื่อง positive เนี่ยมันจะ safe กว่า <laughs> มันจะค่อนข้างค่อนข้าง safe เพราะเราก็ไม่รู้ว่าคนนี้อาจจะมีเหตุมีข้อความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องต่างๆ อย่างไรบ้าง ซึ่งปกติ small talk เราจะไม่คุยเรื่องอะไรที่มันแบบ sensitive controversial หรือว่า serious จนเกินไปอยู่แล้ว ดินฟ้าอากาศอาหาร หนังหนังสืองานอะไรเงี้ยนะคะ ทั่วไปมากๆ เบาๆ มากๆอยู่แล้ว แต่การที่เราได้ดึงอะไรที่ดีๆ ออกมาพูดเนี่ย มันก็จะทำให้แน่นอน mood มันก็ดูแบบ เออดีนะอันนู้นนี้ก็ดีนะ อะไรประมาณนี้นะคะเเราสามารถสังเกตเรื่องแบบนี้จากงานที่เราอยู่กับคนอื่นนะคะ หรือเรื่องที่เขาเกี่ยวข้องด้วย แล้วดึงมาพูดก็ได้ For example, The hotel buffet is so good. อ่ามามางาน conference เดียวกันแล้วอยู่ในในโรงแรมวันนี้แล้วก็โอ้โหแบบบุฟเฟ่ที่นี่ดีมาก แล้วก็จะ oh the hotel buffet is so good ก็ได้นะคะ The weather has been really lovely here in New York. อ่าไปประชุมไปทริปไปอะไรที่นิวยอร์ก The weather has been really lovely here in New York. โอ้อากาศดีแท้นะคะก็ว่ากันไปนะคะ Number four is to ask for help or advice. โอ้ยอันนี้คะน้าใช้บ่อยมาก ขอความช่วยเหลือหรือขอคำแนะนำนะคะ ตอนมีตอนที่ไปเรียนได้ไปเรียนได้ทุนไปต่างประเทศ หรือตอนที่ไปงาน conference ต่างประเทศเนี่ย ใช้แบบนี้ในการเอาตัวรอดมาโดยตลอด <laughs> ของคะน้าจะใช้วิธีนี้เพราะว่าเขินอะมันก็ไม่อยากที่จะเข้าไปแล้วก็ชวนคุยเลย เราก็อาจจะแบบขอความช่วยเหลืออะไรสักเขาสักอย่างหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะมัน I feel like I feel like it's a great way to to break the ice นะคะมันทำให้หนึ่งคือมันกลับไปเรื่องเดิมเลยมันกันหน้าแตกด้วยนะ <laughs> คือบางทีเขาแบบโอ้พอดียุ่งอยู่อะไรเงี้ยเขาก็อาจจะช่วยเราเฉยๆแต่ว่าเขาอาจจะไม่ได้สะดวกคุยกับเราอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ เพราะฉะนั้นก็เลยใช้วิธีนี้นะคะให้เลือกอะไรที่เขาสามารถที่จะช่วยเราง่ายๆแบบไม่ไม่หนักใจแน่ๆ <laughs> ไม่รบกวนจนเกินไปไม่หนักใจแน่ๆ เช่นแบบ uh, do you mind if I borrow a pen อ่าง่ายๆแค่นี้นะ Do you mind if I borrow a pen อ่าประมาณนี้นะคะ Could you tell me where this conference room is located?
พอดีมันมีตรงนี้แบบหาไม่เจอ could could you tell me um, where this conference room is located? Oh, it's over there, turn right, turn left. Oh, thank you so much. ค่อยว่ากันต่อไปนะคะ Conversation starter มันมีไว้เพื่อเริ่มเนาะแต่ว่าเราจะไปต่อยังไงเนี่ย อันนี้มันเดี๋ยวไหลกันไปต่อได้นะคะหรือ Where do you like to eat in this area? อ่ะถ้าเกิดเป็นเพื่อนในที่ร่วมงาน Where do you like to eat in this area? I'm not familiar with this part of town. อ่าประมาณนี้ ปกติเขาทานข้าวกันที่ไหน มีร้านอะไรแนะนำไหมคะอะไรอย่างเงี้ย เออ ไม่ค่อย ไม่ค่อย ไม่ค่อยรู้จัก ไม่ค่อยชินแถวนี้เลยอะไรประมาณเนี้ยก็ได้นะคะ จริงๆ ถ้าเอาแบบ popular <laughs> แบบแนะนำคือพวก meal advice อันเนี้ย light แน่นอน คือไม่หนักใจใครก็คือปกติทานทานข้าวที่ไหนกันดีอะคะ คือมีร้านอะไรแนะนำแถวนี้ไหมอะไรเงี้ย Where's a good Where's a good lunch เอ่อ Where's a good place to have lunch อะไรประมาณนี้นะคะ ก็อาจจะขอคำแนะนำแบบนี้ก็ได้เป็นเรื่องเบาๆไปนะคะ Number five is to ask for opinion อ่าขอความคิดเห็น แต่เป็นเรื่องที่ไม่หนักเกินไปเนาะ เป็นเรื่องที่เขาอาจจะสนใจอยู่แล้วก็ยิ่งดีนะคะทำให้เหมือนมันดูแบบว่าเราสนใจในความคิดของเขาเนาะ เพราะว่า guarantee คนส่วนใหญ่ก็ชอบพูดเรื่องของตัวเองถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราถามคำถามที่มันเป็นการอยากรู้ว่าเขาคิดยังไง แต่เป็นเรื่องเบาๆที่มันไม่ได้ sensitive จนเกินไปเนี่ยดีมากนะคะ For example, how do you like the coffee from the new cafe in front of our office? ชอบกาแฟร้านนั้นที่เพิ่งเปิดใหม่ตรงตรงข้ามออฟฟิศอะดีไหมหรอเดี๋ยวไปลองบ้างเนาะ something like that. How do you like the coffee from How do you like the coffee from the new cafe in front of our office นะคะ Are those แล้วก็ชื่อบางอย่าง Are those Jimmy Choo? อ่า Are those Jimmy Choo? Are those อะไรกัน <laughs> Nikes? I don't know. Are they comfortable? เออใส่สบายไหมเฮ้ย Jimmy Choo หรอใส่สบายไหมนะคะ Are they comfortable? um, I like the choice of the theme for this event. What do you think? คิดว่าไงบ้างเฮ้ยชอบธีมนี้ของงานนี้มากเลยอะคิดว่าไง What do you think? นะคะขอความคิดเห็นเขาก็ได้ เขาจะชอบไม่ชอบอะไรอย่างนี้ก็ได้ แต่ว่าเออมันเป็นการได้ถามความคิดเห็นของเขานะคะ Number six is to offer help นะคะขอความช่วยเหลือไปแล้วก็ให้ความช่วยเหลือบ้าง อะไรที่มันเล็กๆน้อยๆนะที่เราสามารถช่วยได้ถ้ามีโอกาสก็ลองดูว่า เอ้ยเราจะสามารถ connect กับเขาผ่านการช่วยเหลือ very good <laughs> very good เลยนะคะมีอะไรบ้างตัวอย่างเช่น เขาถือของมา ถือของมาดู Oh, do you need a hand? อ่า Do you need a hand? นะช่วยยกของแล้วก็คุยต่อ Oh, what are these for? อะไรก็มาว่ากันไปนะ หรือ Oh, let me carry that box for you. Are you new to the building? อ่ เห็นเขาถือของพะรุงพะรังมาเลย Oh, let me carry that box for you. อ่ะถือแบ่งมาถือนะคะ Are you new to the building? เออเพิ่งเพิ่งมาวันแรกหรือเปล่า หรือเพิ่งมาในตึกนี้หรือเปล่าอะไรเงี้ยใหม่อยู่ใช่ไหมอะไรเงี้ยนะคะ Do you need a seat? แบบเห็นคนกำลังหาเก้าอี้อยู่ Oh, do you need a seat? Here. อะไรประมาณนี้นะคะ ก็เป็นวิธีในการที่เราจะ connect กับคนผ่านการให้ความช่วยเหลือ Another way is to mention a common experience นะคะอาจจะเป็นคนที่เราเพิ่งเจอแล้วเรารู้ว่าเขาอยู่ในสถานที่เดียวกันกับเราอยู่ในงานเดียวกันกับเรา หรือเป็นคนในออฟฟิศเราก็ได้นะคะ